แล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณ6:30แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศภายในงานก็เริ่มคึกคืนแล้วแขกผู้มีเกียรติก็มากันจะเต็มห้องอยู่แล้วล่ะค่ะ
กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะพอดีว่าช่วงของพิธีการนะคะ ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ และตอนนี้พิธีกรคู่นะคะพี่อ้อมาตามตัวแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงพิธีการบนเวทีนะคะ จะมีอีกเยอะเลย ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะคะ
และพิธีการต่างๆนะคะกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้านี้นะคะ ขอส่งต่อให้ด้านบนเวทีเลยดีกว่าค่ะ ว่าพิธีการด้านบนนะคะ จะเป็นยังไง ความหวานชื่นของคู่บ่าวสาวจะเป็นยังไงนะคะ เราลองไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เวลานี้ก็ใกล้ถึงพิธีการบนเวทีแล้วนะคะ แขกที่มาในงานก็เริ่มดูหนาตาขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ
หายไปไหนมา แอบไปโป๊ะแป้งมาแน่เลยเนี่ย
ใช่ค่ะแอบไปกินมา
มั่วแล้วเนี่ยหน้ามันมาเชียร์
เอาละค่ะ แล้วเป็นไงคะสัมภาษณ์ได้เยอะไหม
โอ้ยเพียบเลยเยอะกว่าอีกเนี่ย เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
สำหรับตอนนี้นะคะ พิธีกรทั้งสองท่านนะคะ ที่จะเตรียมทำพิธีบนเวทีนะคะ ก็เตรียมพร้อมแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ พิธีการก็จะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะก็เป็นเวลาทุ่มเศษๆแล้วแขกผู้มีเกียรติก็เริ่มทยอยมากันเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่พิธีการบนเวทีได้เลยค่ะ
นี่ก็ใกล้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงพิธีการบนเวทีกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเข้าสู่ช่วงพิธีการแล้วค่ะ ก็ยังไงจะขอปิด Brake ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ค่อยมาพบกับมินนี่อีกทีค่ะ
หลังจากที่เราไปขอคำอวยพรนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์กลุ่มเพื่อนๆพี่ปีเตอร์กับพี่กิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้แขกก็กำลังรับประทานอาหารแล้วก็ฟังดนตรีเพราะๆและหลังจากนี้ค่ะกำลังจะเข้าสู่ช่วงพิธีการสำคัญ คู่บ่าวสาวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรน่ารักน่ารักหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะคะ
ขณะนี้ก็ใกล้เข้าสู่พิธีการแล้วนะคะ
โอเค
ดิฉันก็ขอมาจับคู่กับพิธีกรชายสุดน่ารักนะคะพิธีกรอ้วนกลมอารมณ์ดีแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับ ครับมัดครับผม พูดสั้นๆอารมณ์ดีครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาต
ครับผม
ขอตัวนะคะ ไปทำหน้าที่
ไปทำงานก่อนนะครับ
บนเวทีนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบายครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ